วีลคัมแบ克ทูเอบีคาร์รีวิวทูเดย์เมื่อได้วิ่งอินทูเดอะ2028โฟลเลสตาร์6แอดอิเล็กทริกโรสเตอร์ได้คอมบีสแกนดิเนเวียนนีมาริซิมวิดบลิสต์ริงเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์สันนิงดีไซน์เลสเทคเอฟูทัวร์ออฟเดอะเอ็กเทียร์อินเทียร์เพอร์ฟอร์แมนซ์สเปกแอนด์ไพรซิงออฟดีสฟูโตลิสติกแบรนด์ทัวร์สตาร์ทิ่งวิดเดอะเอ็กเทียร์เดอะโฟลเลสตาร์6แอดเดอะแบรนด์สตรีมท้าบไลน์บัดแอกอีเวนท์มอร์คาแรคเตอร์ทูสแตนด์เอาท์อินเดอะไฮเพอร อิสเบดออนเดอะโพเลสตาร์โอคอนเซ็ปต์แอนด์โพเลสตาร์แฮสต์สเตอร์มัคกับบีทรูทูแดทออริจินัลวิชันเดอะโลว์ไวส์สแตนส์สกอตแลนด์เซอร์เฟสแอนด์สลีคลิฟไลทิงฟรอนต์แอนด์เรียลสกรีมโมเดิร์นเพอร์ฟอร์แมนส์เดอะรีพร็อคทิเบิลแฮตท็อปโร่ฟแอสเทเลเยอร์ออฟพร็อพเลคติคอลิตี้ไวท์เมนเทนิ่งเดอะสปอร์ตี้ซิลูอิดแอโรเอฟฟิเชนซี่อิสคลีอารีเออพิอเรตี้เดอะอินทิเกรตส์แอร์แชนแนลแอนด์สปาร์ดดอร์ฮันเดิลออฟคอนทริบิ And off course it r i รท์ on massive performance ส์วิ r p ล่พ in i ินม l ช i ินพายออลสป t ร์ i อี i ไท i n g i วิ่ง a plante confident look now moving inside the Polstar e 6 cabin is a beautiful mix of technology and minimalism U15 a cluster dashboard h e r e instead Tesla e p o r t r a i t style touchscreen running Polstar e next gen UI company developed with Google the system is part Intuitive and support OTA u p d a t e Sustainable material are everywhere from recycled textile to innovative bio-based c e r i a e i t d o e s n t feel c h e a p It's premium, futuristic, and eco-conscious. The s e t t i n g is sporty but comfortable with bolster. We can upholster performance seat that hold you tight in corner without compromising on comfort. has also a l s o a s u r p r i s i n g l y usable r e a r storage space, ี่เก o บข้ r e ูลโดย n ีเรมิน t t o s ล A t t r u p front under the skin this is where the p o l e s t a r 6 l y come alive it uses a 880 0 volt electric architecture allowing ultra fast charging and consistent power delivery dual electric motor provide all wheel drive and a total output of around 884 horsepower and 900 newton meters of torque ได้ t ปล a เลท 2A 0ถึง60ไมล์ต่อชั่วโมง Time of just 3.2เซคแอ and A top speed of around 155ไมล์ต่อชั่วโมง The chassis is tuned for a blender of sharp handling and comfortable long distance cruising Polestar developed a bonded aluminum platform for the h o o k which ensures lightweight and rigidity crucial for performance and safety. Driving dynamic are further refined with adaptive suspension, top vectoring. แอนด์เอโลเซนเตอร์ออฟกราวิตี้แบงค์ทูเดอะอันเดอร์ฟลอร์แบตเตอรี่แพ็ควินอิทคัมทูเรนส์เอ็กซ์แบ็กโอเวอร์สามร้อยไมออนเอฟฟูชาร์จอันเดอร์ดับเบิลยูดีพีเอสแสตด์โดเด็กนัมเบอร์วิววารี่เบคอนดริฟต์วิ่งสไตล์แอนด์วิวไซสติลฟอร์เอร์โรสเตอร์วิดซูเปอร์คาร์เลเวลเพอร์ฟอร์แมนทัสมอลด์แอนด์เรสเพคทเอเบิลพรายซิ่งฟอร์เดอะโพลีสตาร์หกสตั๊กแอดอาราวหนึ่งแสนดอลลาร์ยูเอสดีวิดลิมิตส์เอลเอคันเซปต์เอดิชั่น เอ็กเพคทีฟทูคอมมานด์เอพรีเมียมบิวทูเอ็กซ์พลอร์ชิวิตี้แอนด์ยูนิตดีไซน์คิวโปลิสเตอร์ไอมทูคอมเพเตดเดเรกทีฟวิดพอร์เทแอนด์เทสไลด์อินดิฟเซ gment แอนด์เบสออนวอตวิฟซีอิทสปริงกิ่งซีเรียสคอมเพติชันทัสเอาท์เออร์ฟูลรีวิวออฟเดอะสองพันยี่สิบแปดโปลิสเตอร์หกอิทสตาร์ยิสฟาสต์ซัสเทนเนเบิลแอนด์แพ็กเกจวิดอินโนเวชันเลทวูดโนวส์ยูทิ้งอิทวิฟยูรีมอีวิโรสเตอร์ดอนฟอร์เกตทูไลท์ซับสคริป แอนฮิตแด็ตเบลฟอร์มอีเล็กทริกเวชิคล์รีวิวแตงฟอร์วอชิงเอเบียคารีวิวซียูอินเดอะเน็กวัน